สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้เรากลับมาสู่เกม VALORANT เป็นเกมที่มันมีคนบอกให้ผมเล่นอ่ะ แล้วก็เป็นเกมที่ ยังไม่ทันได้เล่นเลยทำให้ผมต้องเสียตังค์ไป1,000 กว่า <laughs> ไม่ใช่เป็นเพราะเกมนะเป็นเพราะโปรแกรมอัด เข้าใจไหมผมต้องซื้อโปรแกรมอัดใหม่เพราะโปรแกรมอัดเก่ามันอัดไม่ได้อัดแล้ว frame rate มันตกกระตุก lag ค้างมั่งไม่รู้มันเป็นอะไรผมแก้ทุกวิถีทางแล้ว ก็เลยตัดสินใจลองซื้อโปรแกรมอัดใหม่ดิแต่อัดได้โปรแกรมอันใหม่อ่ะอัดได้เหมือนเดิมเลยอัดได้ปกติ ไม่ lag ไม่กระตุก เฮีย ทำให้เสียตังค์ไป1,000 กว่าโอ้โห กูยังไม่ทันได้เล่นเลยแต่ผมลองเล่นแล้ว มันก็สนุกดีนะ ไอเกมเนี่ยที่ผมเลิกเล่นไปเพราะหัวร้อนเข้าใจไหมมันหัวร้อนจี๊ดเลยอ่ะโอเคอย่าฟังบนผมไปเจอกันตอนเลือกตัวเลยว่ะมาเนี่ยผมมีอยู่แค่เนี้ยตัวละครผมมีอยู่แค่เนี้ย <laughs> เพราะผมเล่นไปเก็บเงินได้ประมาณแค่1,000 กว่าเอง แล้วเกมเหี้ยเนี่ยเกมอันเนี้ยผมไม่ค่อยอยากจะเติม <laughs> เพราะไม่มั่นใจว่าจะเล่นได้อีกนานไหม เพราะแม่งร้อนมากท่านผู้ชม อย่าคาดหวังกับฝีมือของผมนะ เพราะว่าผมมันกากอยู่แล้วเกมเนี้ย โอเคไปเจอกันในเกมไปเจอกันในเกมอยู่ตรงนี้น่าจะนานมา พวกคุณอย่าคาดหวังอะไรจากฝีมือผมนะ <laughs> เกมนี้ผมชอบเล่นลูกซองที่สุดเลย <laughs> เพราะว่ามันไม่ต้องใช้ฝีมือไง <laughs> เกมนี้ แบบเดินยิงไม่ได้เดินยิงลูกกระสุนเบี้ยวเห็นไหม <laughs> ต้องอยู่นิ่งๆ แล้วใช่เกมนี้ถ้าเกิดผมเงียบๆไปก็อย่า จะด่าผมนะ ไม่รู้จะพูดอะไรพูดง่ายๆเกมเนี้ย มา เก็บไอ้ลูกนี้ก่อน แป๊บนึงขอฟังเสียงตีก่อนขอฟังเสียงตีก่อน เกมนี้มีแต่คนแม่นๆทั้งนั้นนะผมบอกเลย อย่านะเว้ย มาแล้ว มาแล้วไอ้เหี้ยมาแล้วหนี
Last player standing.
อย่าพึ่ง เอาดิให้มันกู้ไปก่อน โอ้ยเพื่อนกูตายหมดเลยเหี้ย อย่างน้อยก็เก็บได้3วะ
Because we're the best.
มาไอสัตว์ เซตเดิมของผมเนี่ยผมชอบปืนลูกซองเนี่ย
Any of you forget that.
ขอเปิด โอ้กูเห็นนะกูเห็นนะ
Scanning ahead.
ผมมาดิ ผมมา โอ้โอ้ เดี๋ยวเนี้ย เพื่อนกูโดนลูก
Spike down B.
เพื่อนกูโดนปืนพกยิงสองเนี่ยคืออะไรเนี่ย
Player standing. Spike down B.
<laughs> ตายยังหมาเลยเพื่อนพวกกูเพื่อนเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
Revealing area.
โอ้ย
There they are.
มาดิมาดิ
Perfect.
มาดิมาดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ผมว่า อ้าวเฮียเพื่อนไปวางไหนนะ
You had your fun.
โอ้โอ้โอ้
My turn.
เออ สามัคคีกันอย่างนี้ดิวะ แต่แล้วเพื่อนไปวางอะไรตรงนั้นน่ะ
One enemy remaining.
กูได้ยินเสียงตีนนะ
You tried.
เออ
<laughs> I stopped that.
ไอ้เหี้ยชนะเว้ย ตัวเนี้ยเหมาะกับสำหรับมือใหม่เลย <laughs> เปิดแบบได้ด้วย เก็บไปลูกนี้ก่อน
Up and away. Wingman's planting.
Scanning ahead.
แม่งครอบหมดทั้งแมปเลย สัตว์มีลางสังหรณ์ว่ามีตัวหลอยหลังวะ เอ้ยเกือบตายลูกกู
One enemy remaining.
ดีได้ยินเสียงตีน สัตว์ไม่มีใครเฝ้าระเบิดเลยเหรอ ตายตาย เกือบหนีไม่ทันแล้วกู Easy ว่ะ easy easy easy
Anyone have any splints? I may have jammed my fingers.
โอ้ยกูยิงมึงโดน3 นัดเลยนะเฮ้ยโอ้ เล่นคลายเครียดไม่ได้เลยเกมเนี้ย โอ้โอ้โห มึงก็แม่นไปได้เฮีย
Multiple enemies mid.
กูต้องทำใจไว้เลยนะ
Satchel out.
Target down.
Reloading.
คือล้อลิง ไม้สัตว์394เอา เพื่อนมันกู้แล้วเพื่อน
Last player standing.
ไอ้เหี้ย ดูจากลางแล้วแพ้ และไอ้นี่อะไรเนี่ย <laughs> พี่ชายเขากู้ระเบิดแล้ว โอเค โอเค
New fight, new tactics, keep it fresh, yeah?
โดน
Thanks, Wing.
โดน อุ้ยโดนด้วย มาดิมาดิ กูพอจะ
Up top. Oh yeah, monster on the loose.
ถอยดิ โอ้ย
Last player standing.
อะไรเนี่ย ไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้ตายกันยับเลยเฮ้ยแพ้กันยับเลยเฮ้ย สัตว์มา กูพกมั่งมา ตอนนี้กูจะเป็นพกมั่ง
Can I get a drop?
เกมนี้ใครเล่นโหดเนี่ยโอ้โห ผมนับถือเลยเกมเนี้ย ประเด็นหลักเลยนะเกมนี้มันปรับเป้ายังไง ฮะ การอุปกรณ์ ทั่วไป อันไหนวะ เป้าเล็งอ๋อนี่ไงมันปรับเป้ายังไงวะท่านผู้ชม ฮะ ปรับเป้ายังไงอะ
Enemy spotted.
เพื่อนกู ตาย กูเขายืน
Silence.
นิ่งกูยังยิงวืดสองเลย
My ult is ready.
Last player standing.
โอ้แม่งนั่งโอ้โห แพ้ยับเลยว่ะท่านผู้ชม
Watch them run when lit by my sonar.
แพ้กัน ยับอย่างนี้ก็ไม่หมั่นนะเฮ้ย
That's when we strike.
ไอ้เหี้ย แพ้ยับไป ฝั่งนู้นแม่งก็โหดเกินนะ โหดเขาโหดหรือเรากากวะ
Scanning ahead.
กูเห็นนะเมื่อกี้
Spike down A.
อ้าว อยู่ไหนวะ เหี้ยเพื่อนแม่ง ไอ้เหี้ยไปโดนหัว กูได้ยินนะ กู ไม่โดนหัว
Spike down A.
ไอ้สัตว์เอ้ยอย่าพึ่ง เฮ้ยเหี้ยไม่ยอมกูไม่ยอมเหี้ยกูไม่ยอม ไอ้สัตว์เอ้ย ลูกกระสุน
A.
มันจะเบี้ยวไปไหนเนี่ยลูกกระสุนเนี่ยเฮ้ย
A bow and arrow is old-fashioned,
ไอ้ชิบหาย
but sometimes old ways are best.
เอ้ย มึงอย่าเบี้ยวดิวะลูกกระสุนเนี่ยไอ้เหี้ย เครียดว่ะ ฉันเล่นเกมนี้กูเครียดว่ะ
Revealing area.
Spike down A.
เพื่อนกูตายกันเดี๋ยว ได้ยินเสียงว่ะ ท่านผู้ชมผมได้ยินเสียง มันฝั่งเนี้ย มันอยู่ฝั่งเนี้ย เออ มาแล้ว เสียงกูปะวะ ไม่ใช่ละ เสียงมาจากตรงแถวๆเนี้ย เร็วไปเร็วเร็วเสร็จเลย
Oh, sofa, sofa.
อะไรตัว
One enemy remaining.
โอ้ยโอ้โห
Last player standing.
มึงอีกแล้วเหรอไอสัตว์เอ้ยเออหลุดอีกแล้ว เครียดว่ะท่านผู้ชม ผมเครียดว่ะ แพ้ ยับแล้วเนี่ย
Even with numbers, anything can still happen.
สัตว์
Remember that.
จะเอาใช่ไหมสัตว์ มึงจะเอากูกันใช่ไหม แล้วมากระออกกันอยู่ตรงนี้ทำไมเนี่ย หลายเสือชาติเหลือเกิน นะ
I got you, bruv.
มันเยอะไปคนเยอะไปไม่ชอบไม่ชอบ มึงจะ โอ๊ยโอ๊ย
Go get 'em.
ไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ยยิงเป็นร้อยนัด
My ult's ready.
เล่นเหี้ยแล้วกูเนี่ย เอา
Got one.
Dizzy's up.
Satchel out.
Oh yeah! Monster on the loose!
เออโดนลอยหลังกันนะกูดูหลังละนั่น
Last player standing.
นั่น ไอ้เชี่ย แพ้กันยับยับเลยไอ้เหี้ยตอนเนี้ยแพ้กันยับยับ
Last round in the half.
ขออีกตาดิ
Before we lose them.
มึงจะเอากูใช่ไหม สัตว์กูจะเดินแม่งย่องให้ดูไอ้เหี้ย มันต้องมีมาตรงเนี้ยตัวหนึ่งอ่ะ กูรอเลย เร็ว ไอ้สัตว์ตอนกูเล็งมึงไม่โผล่
Get out of my way!
อะไร
Last player standing. Spike down B.
โอ้ โอ้แม่นมากโอ้มึงแม่นมากโอ้ กูเครียดว่ะ เครียดมาก
Switching sides.
เครียดกับฝีมือเนี่ย
What will it be this time?
ไอ้สัตว์ เอ้ย จะด่าผมนะท่านผู้ชมคุณต้องเตรียมใจไว้เลยเกมเนี้ย ผมเล่นสุดฝีมือแล้วเกมเนี้ย เดี๋ยวนะกูก็ลืมไปว่าตัวกูมี skill นี่หว่า
Scanning ahead.
อะไรวะ สัตว์มันไม่ได้โผล่มาตรงนี้ว่ะ ลูกบอลก่อน เดี๋ยว สัตว์มันมีคนว่ะ มันมีคน
Spike planted. One enemy remaining.
Sleep, brother.
รีบกู้ รีบกู้
Defuse.
รีบกู้รีบกู้รีบกู้ โอ้ยเหี้ย ไอ้สัตว์เลย โอ้ยเอามึงฆ่าไม่ได้เหรอเนี่ย โอ้แม่นแม่นโอ้เออกูนึกว่าฆ่าไม่ได้
Last player standing.
Thanks.
เออ อย่างน้อยเราพวกเราก็สกอร์3แล้ววะ เออ
I love explosions.
ค่อยไม่น่าเกลียดนะค่อยไม่น่าเกลียดนะ
You want me serious? You got it.
ไอ้สัตว์เซตขาประจำ
Detected. All security staff with level 6 clearance report immediately to levels 1.
อะไรวะเนี่ย แมปมันสวยเนาะผมมา
Scanning ahead. There they are.
โอ้ยไอ้เหี้ย กูเข้าไปทำไมก่อนกูเข้าไปทำไม เออยิงหน่อยดิเพื่อนยิงหน่อยดิ ยิงหน่อยดิ <laughs> เหมือนกูเลยเข้ากันไปทำไม เออ ฝั่งนู้นแม่งก็แม่นเหลือเกินไอ้เหี้ย
I'm out.
Last player standing.
โอ้ เออ
Spike planted.
เอากันให้เละกันเข้าไปเลยนะมึงตำกันให้เละกันเข้าไปเลยนะไอ้พวกเหี้ย เออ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 
Bomb buddy out.
เออเอา สู้ๆเพื่อนสู้ๆสู้ๆสู้ๆ กูหัวร้อนนะแต่ทำไมไม่รู้เป็นไรหัวร้อน วะ
Vibe check. We feeling good? Hope so, hope so.
ตังค์นี่ก็น้อยเหลือเกินเฮ้ย เอามีดไล่แทงดีกว่ามั้งเนี่ยฮะ
It's all you, Mosh.
หน่อยดิ
Revealing area.
เอเรีย
Found them.
โอ้โอ้กูตายกูตายกูตายกูได้ยินนะ กูได้ยิน
Bomb buddy out.
หลัง เสียงกูแว่วปะวะ
Spike planted.
เออมึงโดนให้กูหน่อยเถอะ
Healing.
Last player standing.
มันมีตัวมา โผล่มา
Revealing area. There they are.
ไอ้สัตว์อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง มาดิวะ โอ้ยลูกกระสุนไอ้เหี้ย
We do what we do.
มึงจะบ้า แล้วลูกกระสุนเนี่ย
Get back to chilling.
มึงสักยันอะไรวะ ไอสัตว์ลูกกระสุนเลี้ยวข้าง
Scanning ahead.
Up and away.
Found them.
มึงไปมึง
I am the hunter!
We time to go.
โดนใครไหม ไม่อยากตาย
Spike planted.
มันมีตัวหลอย มันมีตัวหลอย เสียงตีนชัดเจน กูยังไม่อยากตาย อ้าวเลือดกูเต็มได้ไงวะ เห็นนะ โอ้ยลูกกระสุน
Who's next?
ไอสัตว์ลูกกระสุนเลี้ยวข้าง เออ แพ้ไอ้แพ้แพ้จบจบเถอะเลิกให้กูทรมานสักที จบจบกูจะได้หยุด ทรมาน
One enemy remaining.
เออ
Attackers win.
โอเคไหมท่านผู้ชมผมเล่นให้ดูแล้ว เนี่ยฝีมือผมเป็นอย่างเงี้ย <laughs> โอเคนะ จบไปเพียงเท่านี้นะผมร้อนแล้วผมร้อนเต็มกลืนแล้วโอเคบาย